สวัสดีครับพบกับผม Narong Channel มีเรื่องมาเล่าให้ เอฟ ซี และทุกๆคนได้ฟังกันอีกแล้วครับท่าน นะ ไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะครับข่าวของกัมพูชาเนี่ย มีให้พูดให้คุยอยู่ตลอดเวลาเลย โอ้โหพ่อลูกเนี่ยไม่ยอมจริงๆนะครับ รู้สึกว่า คืนนี้คงจะวางแผนอะไรไว้เยอะแยะมากมายเลยนะก่อนที่จะตื่นขึ้นไปโพสต์กลางดึกตอนเช้า ล่าสุดครับวันนี้เอาอีกแล้วสองพ่อลูกวางแผนกันอีกแล้วครับ นะ ให้กลาโหมกัมพูชาครับออกคำแถลง อ้างว่าไทยละเมิดข้อตกลงการเข้าพื้นที่ปราสาทตาเหมือนธม พระเจ้าจอร์จ ทหารล่าสุดก็เข้าตรวจพบ ก็เห็นละเสาหลักเขตของประเทศไทยสุดท้ายแล้วปราสาทตาเหมือนธมอยู่ในแดนไทยจริงๆครับอยู่ในเขตพื้นที่ของประเทศไทยจริงๆนะครับท่าน นะ คุณจะอยากได้เอาไปเพื่อคุณเอาไปแล้วคุณก็ไม่ดูแลรักษา ฮะเขาพระวิหารก็จากเดิมๆเป็นปราสาทสวยงาม นักท่องเที่ยวเยอะใครๆก็อยากขึ้นไปเที่ยว ล่าสุดโอ้โหเหมือนเศษหินกองกันอยู่เรียงราย ถล่มต้มเป๊ะ ไม่มีชิ้นดีเลยพังหมดยับเยิน นะ ไม่ดูแลไม่อะไรเลยงงจริงๆเลย อยากได้ของคนอื่น พออยากได้แล้วก็ไม่ดูแล เนี่ยหาเรื่องอยู่เรื่อยนะครับ หมดอะไรละ นะ หาเรื่องไม่รู้ว่าจะหาเรื่องอะไรแล้วเนี่ยไอ้ ท่านฮุนกับไอ้ตระกูลเนี่ย ไม่รู้ว่าจะหาเรื่องประเทศไทยไปทางไหนแล้วเพราะหาเรื่องมาหมดแล้วไง <laughs> หาเรื่องไทยไปหมดแล้วเนี่ย อ่ะ นี่ครับทุกคนนะล่าสุดวันนี้แหละวันที่ยี่สิบสองนะครับ กลาโหม สื่อของกัมพูชานะก็ได้ออกมารายงานครับระบุว่ากระทรวงกลาโหมเนี่ยได้ออกคำแถลงว่าไทยได้ละเมิดข้อตกลงกับกัมพูชา หลังทหารของไทยเนี่ย นำนักปั่นจักรยานชาวไทยประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบคน เข้าไปในบริเวณปราสาทตาเหมือนธมโดยไม่แจ้งให้ทางการกัมพูชาทราบล่วงหน้า ได้โปรด มันพื้นที่ของประเทศไทย จะแจ้งเพื่อโอ้โห พวกท่านไม่ได้สำคัญอะไรเลยตอนนี้ ฮะ หมดแล้ว พวกท่านไม่ได้สำคัญเลยตอนนี้ทุกวันนี้ผู้นำของพวกท่านก็เป็นโจรแล้วนี่ ฮะ ตำรวจต่างประเทศเนี่ย รู้ไหมว่าตำรวจต่างประเทศกำลังตามล่าอยู่เนี่ยฮะ เออกลายเป็นโจรแล้วนี่เราเนี่ยทั้งพ่อทั้งลูกเนี่ย โดนตามล่าเนี่ยนะทุกคนนะต่อมาครับมา ต่อเลยต่อเลยกำลังมันนะอ่าน ข่าวของกัมพูชาเนี่ยโอ้โหมีให้เรื่อง มีเรื่องให้บ่น ให้ขำเนี่ยฮาๆอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับนะ ต่อมานะครับทางกระทรวงเนี่ยก็ได้เน้นย้ำว่าการกระทำดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นการละเมิดข้อตกลงทวิภาคีอย่างชัดเจน ที่ระบุว่าบริเวณปราสาทเปิดให้เข้าชมตั้งแต่ เก้าโมงถึงบ่ายสามเท่านั้น นะ และข้อตกลงเนี่ยก็ยังระบุว่า คำขอเปลี่ยนแปลงหรือการจัดการพิเศษใดๆก็ตาม ต้องมีการหารือและอนุมัติร่วมกันล่วงหน้าเพื่อให้มีการประสานงานอย่างราบรื่นและเลี่ยงความเข้าใจผิด นะ จะประสานงานอะไร นะ กองทัพก็ปิดด่านสองด่าน ไม่ได้บอกอะไรเลยเห็นหรือเปล่าโอ้โห ไม่อยู่ไม่ไม่ได้อยู่ในสายตาแล้วตอนเนี้ย นะ พวกท่านไม่ได้อยู่ในสายตาแล้วตอนนี้กองทัพเขาทำเองเขาดูสถานการณ์เองเขาจำกัดเอง กำจัดเองไม่ต้องห่วง เขาดูสถานการณ์เองนะแล้วไม่ต้องไปมองแล้วต้องไม่ต้องงอนหรอก ห้ามงอนเด็ดขาด ไม่ใช่ว่า อ่าไปฟ้องรัฐบาลอ่าไปเอไปพูดเรื่องรัฐบาลใช่ไหมรัฐบาลอุ๋งอิงอ่ะไม่สามารถควบคุมทหาร ของตัวเองได้ <laughs> ทุกคน เออฝากฝากบอกหน่อยนะ ว่าทหารเนี่ย เขาจัดการเองแล้วเขาปล่อยแล้ว โอ้โห ต่อมาครับมา ฝั่งกัมพูชาเนี่ย เขาได้ตรวจพบกิจกรรมที่ผิดปกติ โอ้โหกิจกรรมที่ผิดปกติแล้วที่พวกท่านมาร้องเพลงตบมือโลดเต้นฟ้อนรำกันเสียงดงเสียงดังเนี่ยพวกท่านเนี่ย ไม่ดูกันเลยเหรอ ฮะ ไม่ถามทหารประเทศของตัวเองเหรอว่าพวกท่านเห็นอะไรบ้าง โอ้โหมาตบมือเต้นรำทำเพลง แม่อันนี้อันนี้คือถูกถูกใช่ไหม ที่เขมรมาทำชาวบ้านที่เขมรมาทำ ถูกใช่ไหมครับเนี่ยโอ้โห พอไทยเนี่ยเอาจักรยานมาปั่นเนี่ย ผิดปกติสั้นวา โอ้ ต่อมาครับ <laughs> กำลังกัมพูชาเนี่ยกำลังของกัมพูชานะครับนะก็ได้เข้ามาแทรกแซงทันที แล้วก็ดำเนิน บอกว่าดำเนินอย่างมืออาชีพสั้นว่า โดยเตือนฝ่ายไทยให้เคารพเงื่อนไขของข้อตกลงด้วย โดยที่กลุ่มนักปั่นจักรยานของชาวไทยนะครับก็มีความเข้าใจและเดินทางออกจากพื้นที่โดยไม่มีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นเห็นไหม ฮะคนไทยเขาบอกกันได้ บอก บอกดีๆเขาก็ไปเห็นไหมครับ ไม่เหมือนเนี่ยเห็นไหม คนเขมรมาเต้นรำมาตบมือเนี่ยบอกดีๆโอ้โหทำเป็นหน้าบึ้งเซมเบ้ บอกก็ไม่ได้ทำเนียนฟังเหมือนเหมือนจะฟังภาษาไทยเราไม่รู้เรื่องเหมือนพูดแต่ภาษากัมพูชาประมาณนั้นอ่ะเออทำเป็นไม่รู้อิโนอิเน่ ประเภทนี้แหละบอกหยาบอกมึนเกินแถวบ้านผมอ่ะ อันซุ้มบอกหยาบอกมึน <laughs> ซุ้มไอ้แกล้งเฮ็ดเป็นบ่ฮู้เรื่องซุ้มเนี่ยเขาเอิ้นโอ้ ต่อมาครับทุกคน ไม่ทันใดนั้นครับกัมพูชาก็เรียกร้องให้ฝ่ายไทยปฏิบัติตามเงื่อนไขแน่นะข้อตกลงเนี่ยมีอยู่ อย่างโปร่งใสและซื่อสัตย์ แต่ควรเคารพข้อตกลงมีความสำคัญ ต่อการรักษาความไว้วางใจซึ่งกันและกันแน่ แล้วก็หลีกเลี่ยง อ่า บ่ให้มันมีเกิดความเข้าใจผิดป้องกันเหตุการณ์ ตามแนวชายแดนกัมพูชาเนาะนี่แหละคำแถลงของเพิ่น <laughs> นี่แหละครับทุกคน คำแถลงของเขา อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ เขายังบอกอีกว่ากัมพูชาเนี่ยกองทัพกัมพูชาเนี่ยนะยังยืนหยัดความมุ่งมั่นอย่างแน่วแน่นะที่จะปกป้องบูรณภาพแห่งดินแดนของประเทศ และจัดการสถานการณ์ที่ปราสาทตาเหมือนธม อย่างสันติ และรับผิดชอบข้อตกลงทวิภาคีที่มีอยู่ทั้งหมดเมื่อรับผิดชอบ อยากจะดีดหูอย่างนี้ <laughs> ฮะไม่จบแค่นั้นครับ ยังมีอีกครับมาตรการทั้งหมดนี้นะดำเนินดำเนินการ มีจุดมุ่งหมายเพื่อรักษาไว้ซึ่งสันติภาพความมั่นคงและความร่วมมือในพื้นที่ชายแดนเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างเพื่อนบ้าน โอ้ไม่อยากจะพูดคำว่าเพื่อนบ้านเลยไม่เอาแล้ว ปล่อยไปแล้วกัมพูชาไม่เอาแล้วเพื่อนบ้าน <laughs> เพื่อนบ้านแบบนี้บอกเพื่อนบ้านบอกหยาบอดบอกมึนบอกเอาแล้วนะครับนั่นแหละนะแล้วก็ส่งมอบผลประโยชน์ให้กับประชาชนของสองประเทศ กระทรวงกลาโหมกัมพูชาของฮุนเซนและฮุนมาเน็ตได้ระบุไว้ณ แบบนี้ล่ะครับพ่อแม่พี่น้อง เป็นยังไงบ้างครับทุกคนนะ เออ สุดจัดจริงๆหาเรื่องหาแต่เรื่องแต่ราว หาแต่เรื่องแต่ราวนะเนี่ยกัมพูชา ทุกวันนะทุกคนเอาจริงนะ ทุกวันเลยนะ มีให้มีให้ดูทุกวันเลย ไม่ต้องไม่ต้องห่วงเลยข่าวที่ประเทศไทยนะสื่อที่ประเทศไทยนะ ฮะได้ออกสื่อตลอด มีสื่อของกัมพูชาอยู่ตลอดครับไม่ต้องห่วง นะ มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับทุกคนเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ท่านฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตนี่แหละ นะงานงอกเขาแล้วครับ ไกลแล้วแหละ นะ ไกลจะได้ใส่สร้อยอันใหญ่ๆที่มือแล้วแหละ <laughs> ทั้งสองคน งานงอกแล้วครับ ต่างประเทศเขาเอาจริงแล้วครับตอนนี้ ฮะโอ้โหอาชญากรรมทางโลก ทางอะไรเขาเรียก ไซเบอร์ใช่ไหมฮะ ฟอกเงิน ระดับโลกอือก็ว่าอยู่ทำไม รวยเอาเลยเอารวยขนาดนี้ยังจะไปซื้อผ้าปูใน Shopee Lazada อีกเนาะคนเรานี่เนาะ โอ้ว่าแล้วก็กระขำนี่เนาะ คนไทยนี่ก็ช่างเอาไป <laughs> ช่างเอาไปเปรียบเทียบ มันก็จริงเนี่ยมันเหมือนมากเลยนะครับ นะมันเหมือนมากเลยนะครับผ้าปูสีชมพูโอ้โห พื้นสีแดงผ้าปูสีชมพู สุดยอดจริงๆ เออโอเคทุกคนมาเรามาฟังเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยดีกว่านะครับ ตอนนี้ครับทุกคนครับ เวรกรรมนี่กำลังตามทันพ่อลูกครับทุกคนนะ อย่าว่าตามทันเลยครับ ทันตาเลยแหละนะครับ ตำรวจอาชญากรรมระหว่างประเทศหรือว่าตำรวจสากลนั่นเองนะครับนะก็ได้ ออกอนุมัติเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ออกอนุมัติหมายแดงตามล่าสมเด็จเดโชฮุนเซนและฮุนมาเน็ต อือหือ เจอแล้วเป็นไงล่ะฮะ ทุกคน ฮะ เอาให้สุดเอาให้สุดเก่งนัก ฮะเก่งนัก <laughs> เก่งแบบเนี้ยฮะเห็นตายมาหลายรายแล้ว เอาของจริงบ้างนะครับ โทษฐานเนี่ยความผิดก็คือการฟอกเงินระหว่างประเทศนั่นเองนะครับ อาชญากรรมทางการเงินแหล่งรวมอาชญากรรมทางไซเบอร์ทั่วโลก ทำลายความมั่นคงทุกคนดูดิ ฮะ ทำลายความมั่นคงเลยนะ ฮะอาชญากรรมทางไซเบอร์ทั่วโลกซะด้วยทุกคน นะครับ โอ้โห สุดจัดเลย ฮะ สุดจัดเลย นี่ครับ มีอินเตอร์พูลให้ดูด้วย นะถ้าใครอ่านออกก็อ่านนะครับเป็นภาษา ฝรั่งภาษาอังกฤษนะครับทุกคนนี่แหละ ต้องเจอแบบนี้แหละ นะดูสิ จะโพสจะโพสมายังไงกลางคืนนะครับ ถ้าถูกจับนะครับกษัตริย์ประเทศเขาเนี่ยก็จะกลับมามีอำนาจหรือเปล่าทุกคนถามหน่อย อ่ะเพราะว่าผมเห็น กษัตริย์ของเขาเนี่ยโอ้โห แบบน่าสงสารมากๆคือแบบ อยู่แบบ ต้องอยู่แบบ เหมือนก็ระแวงเหมือนกันนะครับทุกคนนะ แต่ข่าวนี้ก็ ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงนะครับจริงไม่จริงนะครับแต่ที่ ได้ดูในเว็บไซต์ก็เป็น เกี่ยวกับเว็บไซต์ของ Interpol นะครับ นะก็ได้ออก นะถ้าใครอ่านออกอ่านออกแปลออกก็อ่านเลยนะครับทุกคนนะ นี่แหละครับทุกคน หลังจากนั้นนะครับเราก็ต้องรอดูว่า พรุ่งนี้เนี่ยท่านฮุนเนี่ย จะมาไม้ไหน นะครับ ถ้าจริงเนี่ยก็ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆนะขอให้จับให้ได้ นะครับ ไม่รู้ว่าจะออกไปประเทศไม่ได้แล้วตอนนี้โดนจับแน่เอาตรงนะครับสองคนพ่อลูกเนี่ยออกไปไหนไม่ได้แล้วตอนนี้ นะไม่ไม่ใช่ว่าแต่สองพ่อลูกนะครอบครัวตระกูลฮุนเลยแหละ สหรัฐก็ไอ้ ไอ้ โดนบัญชีแล้วเนี่ย โดน list แดงแล้วเนี่ย list ดำแล้วเนี่ย ไม่ให้ตระกูลฮุน เข้าสหรัฐอ่ะโอ้โห นี่ครับทุกคนเนี่ย เราต้องช่วยแชร์ให้ถึง ชาวเขมรนะครับ นี่แหละบอกแล้วพ่อใหญ่ตั้ม พ่อใหญ่ทรัมป์ของจริง นะ <laughs> ต้องเจอแบบนี้เป็นไงล่ะครับทุกคน ได้เห็นแบบนี้แล้วทุกคน รู้สึกยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์อ่ะ ลองคอมเมนต์ดูนะครับส่วนเรื่องข้อมูลอะไรนะครับก็ก็ต้องหาข้อมูลมานะครับเพราะว่า ผมก็เห็นเขา เห็นโพสต์อยู่นะครับในเว็บไซต์ของอะไรนะ ไอ้ ก็ของทางการนี่นะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะลองหาข้อมูล นะครับ ลองหาข้อมูล ก็น่าจะใช่เรื่องจริงนะครับทุกคนเนี่ย Cambodia Police and โอ้ผมอ่านไม่ออกนะครับนะเป็นของสหรัฐนะครับก็มีชื่ออยู่นะครับแล้วก็มีป้ายอยู่ นะครับทุกคนลองเอาไปอ่านดูนะครับโอเคครับทุกคนครับ ถ้าใครมีความคิดเห็นก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับถ้าใครชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องของผม Narong Channel ด้วยนะครับทุกคนครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า Narong Channel สวัสดีครับ
ข่าวด่วนครับข่าวด่วน Latest News ล่าสุด สหรัฐอเมริกา ออกหมายจับอินเตอร์โพล กับสองพ่อลูกตระกูลวุ้น คนพ่อ วุ้นเส้น ส่วนคนลูก วุ้นมาเน็ต สบายละงานนี้ มึงสองพ่อลูก ขอบคุณอเมริกา ที่คอย support ประเทศไทยนะครับ <laughs> ส่วนนี้ก็คือหมายจับนะครับ อินเตอร์โพล เป็นภาษาอังกฤษล้วนๆนะครับ เป็นภาษาอังกฤษล้วนๆ สุดยอดกล้วยทอดห้าถุงเลยนะอเมริกา จัดไป กรรมใดใครก่อ กรรมนั้นย่อมตอบสนองนะ มึงสองพ่อลูกไอ้วุ้นเส้นและไอ้วุ้นมาเน็ต สร้างกรรมไว้เยอะ ถึงเวลาที่จะต้องรับกรรมแล้วนะ อยู่ในอำนาจนาน จนสติสนางแม่งเลอะเลือนอัลไซเมอร์แดกว่างๆก็ไปหาหมอมั่งนะมึงสองพ่อลูกนะ เฮ้ยขมีขแมขมวยขเมนขมีขมวยขเมนหัวกรวย <laughs> อินเตอร์โพลมาแล้ว
Say.